อีกความสุขหนึ่งที่เรามีคือนอกจากดนตรีเนี่ยก็คือการออกกำลังกาย กีฬานี่ถ้าถ้าให้ย้อนไป มันผูกพันมันมัน มันได้เห็นได้รู้สึกเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือแต่ก่อนเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเรียกว่ากีฬาแต่ว่าเราก็เริ่มที่จะเล่นมันแล้วก็รู้จักมันเนี่ยตั้งแต่เด็กๆก็คือพวกเตะฟุตบอลบ้างหรือกระโดดยางอะไรเงี้ย <laughs> เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมันเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นกิจกรรมซึ่งทำให้เราได้ผ่อนคลายทำให้เราได้ ได้ได้มีความสุขไปกับในแต่ละวันได้นอกจากที่เราเรียนหนังสืออะไรเนี่ย ผมว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันให้ ระเบียบวินัยมันให้ สุขภาพที่ดีรวมไปถึงสุขภาพจิตที่ดีด้วยมันเป็นการดูแล ตัวเองแล้วก็เป็นการให้รางวัลกับตัวเองที่ที่ดีมากวิธีหนึ่งครับผมชอบที่จะออกกำลังกาย ถ้าถ้าตราบใดที่ผมยังออกได้ผมก็จะออกเรื่อยๆ